ยี่สิบแปด นะเมื่อเรา นำ ค่า error ที่เกิดขึ้นนะครับ ค่า error ที่เกิดขึ้นที่ x เท่ากับ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย กับที่ สี่สิบ ก็คือ สี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ เราก็จะพบว่า error ก็คือจุดต่างๆที่ ที่ผม กำลังชี้อยู่ตรงนี้ นะครับ error ต่างๆนะ ก็ถ้าพวกเราจำได้ก็คืออ่า sigma e หรือ sigma epsilon นะครับ ที่เรา ใช้ใน assumption ที่ สี่ ก็คือ ทั้งสองตัวนี้มีค่าเท่ากัน นะครับ เป็นค่าคงที่นะ โดยที่การกระจายตัวของ error ที่เกิดขึ้นเป็นแบบไหนครับ เป็นแบบ normal โอเคนะ เป็นแบบ normal ทั้งคู่เลย นะ ต่อไปเป็นสไลด์ที่ ยี่สิบแปด นะ ความสัมพันธ์แบบ non-linear นะครับ ระหว่างตัวแปรต้นและตัวแปรตาม นะครับ ใน โลกความเป็นจริงก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นและตัวแปรตามอาจจะไม่เป็นเส้นตรงเสมอไปนะครับ อาจจะเป็น เส้นโค้งนะครับ อาจจะโค้ง ลงแบบนี้ หรืออาจจะโค้งขึ้นแบบนี้ นะครับ ขึ้นอยู่กับ ปรากฏการณ์ของ เหตุของตัวแปรนั้นๆนะครับ ซึ่งในวิชานี้เราจะสโคปนะเราจะ ศึกษาเพียง ตัวที่มีความสัมพันธ์เป็นเชิงเส้นเท่านั้นนะครับ